เราสองคนกำลัง จะขึ้นเขา
เขาหน่อ
หนอ เขาหนอ
เขาหน่อนครลิง
เราเริ่มเดินตอน4 โมงเย็น ดูซิเป็นยังไง
ไม่ร้อนนี้เนาะ ทางเดินร่มรื่นดีเนาะนี่แบบตอนแรกข้างนอกร้อนมากเลย
ตอนนี้ ขึ้นมาได้330 เมตร เหนื่อย เหนื่อย ขึ้นมาได้เท่านี้แล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นเท่านี้ ตอนนี้จะเป็นกระไดลิง เหล็ก แคบๆชันๆเราก็จะปีนกัน ค่อยๆช้าๆ พอจับแน่นๆนะครับก็จับเราไปข้างๆ
ไม่ได้ค่ะจับ
น่ากลัวมากเลย เวลาลงหัวใจวายแน่เลย
ตอนนี้เราก็คาดว่าจะถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะแต่ว่าทุกๆครั้งที่เราเดินขึ้นกระไดมาเหนื่อยแทบขาดใจเนี่ยพอเราหันกลับไปมองเนี่ยชื่นใจค่ะ
มือไม้สั่น เราอยู่บนยอดเขาแล้ว ป้าแป๊ะ หันมามอง โอ้ย
สวยมากเลยค่ะ
น่ากลัว น่ากลัวมากเลย มือไม้สั่น
อยากไปยืนยอดนูนาละอันไทย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เจ้าดูน่ากลัวเกินไป
ไม่แต่ยอดนู้นมันมีทางไปนะมันมีทางเดินเราก็เห็น
แต่ก็อย่าเลยอันกลัว ตรงนี้แหละที่เขาถ่ายรูปกันเขาถ่ายจากตรงนี้แหละ
นี่แต่ว่าป้าจะอยู่ต้องอยู่ท่านี้
เดี๋ยวก็หงายท้องลงไป
ไม่
ป้าแป๊ะอย่านั่นสิครับ
ไม่ใช่ป้าไม่ได้ขึ้นไปต้องยืนตรงนี้แต่อย่าถ่ายให้เห็นกระดาน
อ๋องั้นโอเค เราทำท่าพิชิตยอดเขา เรา พิชิตยอดเขาเรียบร้อย อุ้ยกลัวมาก น่ากลัวสุดฤทธิ์อย่า อยู่ที่แสงสวยๆ
ก็ลองถ่าย
ไม่ต่อรอแล้วลงยาก อ่ะหยุดตรงนั้นก่อน หันมองแล้วอาจจะเป็นลม
มองแต่ในกล้อง
ทริปนี้เราก็จบลงด้วยการปีนเขาหน่อ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วเราก็จะขับรถกลับกรุงเทพเลย ทริปนี้เป็นทริปสั้นๆแต่สนุกมากแล้วก็เหนื่อยพอสมควรที่ตรงนี้เลยบ๊ายบาย